เอาเอาแล้วแล้ว แต่โกรธไรก็เลยบากัน
โอ้ย
ปัญญาตัว ตัวยัดนี่ปัญญา
โอ้ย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 
เจ็ดต่อ
อ่ะอ่ะเจ็ดเจ็ดโรคเจ็ด
คือเบื่อตัวก็โคเลยเนาะ
ตัวยัดอันนั้นจะปล่อยเป้าขึ้นได้อันแตงแล้วแหละ
ตีอะไรอยู่อยู่
ขอเอาคนเคยแย่งมุกเลยอะ
ยัดก็แรงอ่ะ แน่ตอนนี้
โอ้ดีนะ
กล้าตายกล้าตาย
ตุ้นนั่นแหละ
ย่าหน้าวางกลางตรงดีว่าวันนี้นะ
ตุ้นไทย
เยอะไหม วืดเข้าไปกลั้นเลยดิที่
เออ อาจารย์นัดร่างที่อื่นได้มา
ห้าโฟ
ไม่ไม่ถ้าไม่พอไม่พอก็ช่วยมาแล้วทันทีกว้างกว้าง
ไม่ไม่ตังให้ตึงตีนเราออกเลยอะ
อ่ะ โอ้ตุ้นหน่อยได้ร้อยแล้ว
หายใจดี อืมนอนในหัวตะคนเลย
อย่ากล้าตายอย่ากล้าตายขอก้าวแบบรถไม่ได้
ตัวละเอียดนี่แรงร้อย
ขอก้าวแบบรถก้าวแบบรถไม่ได้ อันไหนออกแล้วออกแล้วออกแล้วตังเลยตังตัง ป้าดแล้วป้าดแล้ว
ฟันเลยฟันเลย
อ่า เป็นไรดิ้งนี่เดินนะ
ร้อยจริงป่ะเนี่ย
เตรียมไปตรงกลางนั่นก็หยุดเลยอยู่เหรอ ฮะ
อ๋อลืมเลยว่าต่อด้วยเดี๋ยวอ่ะ
ฮะ
เมื่อไรเวลาเลยมั้ยอ๋อ ห้านาทีได้เร็ว
ไปเลยแก้ไปไหนไปละ
มันต้องมีมั้งอะไร อะไร สามดอกกัน
เร่งได้กันตอนนี้เสีย
ก่อมาเงี้ย ถึงกูมีเลยพอมี ไม่อย่างนั้นเลย
นี่
ต้องวิ่งเข้าร่างกายบ้างเลยโป้เจ้า
นี่ตอนนี้ไปเลยความ มัน ไม่เติมเลย
นี่แต่กันส่วนไหนแต่งก่อนก็ได้กินยานู่นนี่วันเย็น ยาไอ้นู่นเลย ไปก่อนเลย
ปีจ้าปีจี
เอาได้กินกว้างก็เก่ง เร่งจะยัง ไอ้โอ้ป่าบนช่วยเนาะเถอะเนาะ
หลายจนก็โตเขาจะลุดเหรอ
กลางคืน
กำกัน
ทำก็วิ่งลาวได้เพราะเราทำฟันวิ่งลาวดู
นี่ตอนกี่วันเหรออันตัว
จะอกด้วยแหละมั้ง
นู้นต่อไล่วันแล้วแค่ไหนแล้วนี่เหรอ
เดี๋ยวตัดโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวตึ้งเดี๋ยวตึ้งซิตี้
ตรงนักเลย ว่างดีตามมันตามมันเนี่ยติดเกิดจาก
อืม
โอ้ยอยากโอ้ช่วยจังเสียนช่วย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  ตดแลเดี๋ยวก็บอกไปแล้ว อ่า
ดูได้เป็นระวังดูได้เป็นนั่น ฟังฟัง
อิน
มาใจนี่เนี่ยกูตี
เห็นเด็กตุ้นปีน ไม่เห็นอ้อม
ไอ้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 
ตายเลย
ไอ้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรักกันรักกันรักกัน
ตายแล้ว ตายเลย
กูง่ายไม่ใช่
จอดราคาไหนจอด ราคาไหน
มันไม่จ่อย
เบื่อเบื่อเลย
อยากเอากันเนี่ยมวย
เบื่อเลิกเลย ไอ้เบื่อเลิกเบื่อเลิก จอดอ่ะ
อืมไปกวาดอย่างนี้
ไอ้
ตายจริง
วับ ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ตายแล้วก็กู
กูป้านที่เลยกู
กู
ได้ก็นั่งกัน
เดี๋ยวเนี่ยที่เราทุกบอกวิทย์ว่าอยากรู้ว่าเป๊ะเลยมัน
โอ้โหแล้วก็ไม่
กูหันไม่กว่า
ไม่จ่อยมึง
ว่าตกตกกว่าตกกูไม่พลาดเลยตกพลาดเดียววายมั้งวายหมดผมกูแป๊บจะไปเตียงโต้งกูไอ้บ้านเราบอกอยู่แล้วมึงเวงเดี๋ยว
กูเล่ต้องทำแบบหัวเฮ้ยอยู่กูมั้ง
เที่ยวตายนี่ว่ะ
ช่วยนะช่วยนะก็ดีแต่ว่า
หน้าได้ก็หน้ากันเนี่ยกูกินกับมดน่ะหนึ่งคน
กูกินกับมดเราทำ
กูกินแต่ลังกัน หน้าหน้าได้เต็มก็ต้องก็เดียวนะได้กันนี่
บ้านเลยดูเลยอย่าไปร่วมอะไรอย่างนั้นกูก็ไม่กัน
คือต้องก็เดียวก็
เออก็เดียวกันนี่กูก็ต้องก้อน
เดียวช่วย
กูไม่มีก็ตรงนี้ ตัวตัวตรงนี้ตรงนี้
เจ็บไหม
ไม่รู้จะตายนานห
วันนี้ก็เต็มอย่างเติบอะไร
เติมชีวิตเลยนะ
นี่ไหนที่อะไร มาเร็ว
จับเวลาเลยตอนนี้จับติดอยู่
แต่ว่าเต็มมันแต่ว่ามาเหมือนเหมือนกันวัว เติบอะไร วัว ต้นว่า
ตุนตุน
ตาย ยากอันนี้ตัว
เออ ดึงระบำครับมาแล้วครับ
จะตีกันนะ
วันนี้เนี่ยด้วยอันนี้ลิขสิทธิ์คุณใส่
ไม่ได้ จอนเลย
ตอนตอนนี้ตอนตายอยู่ปั๊บ
เดี๋ยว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 